ค่ะ มื้อนี้มีพี่น้องนะคะ ก็เดินทางมาหาคุณแม่หน่อยแล้วก็แม่สวนนะคะ
สมพงษ์กันตัวถามหายายพอดียายมา
ค่ะ <laughs> แม่สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
อยู่กับคุณแม่สวนคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้เคยมาสอบถามตัวเลขแนวทางกับแม่สวน โดนแล้วได้เนาะแม่เนาะ
แต่
3 เดือนแล้ว
3 เดือน
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะ เท้าความจักหน่อย เพราะว่าเจ๊ตังเคยมาเจอแม่นี่ คือแม่เป็นคน เอา ขอบคุณค่ะ เพิ่นลักษณะคล้ายๆ กับว่าแม่สวนนี่จะเป็นคนมีเซนส์ มีเซนส์จะใดก็แม่เว้าให้ฟังแหน่ตอนนั้น
ตอนยายอยู่ในกับพ่อใหญ่ไข่นั้น
จ้ะ
มันมีอยู่พ่อพรหมไพลินมาหา
ค่ะ
บัดนี้ลาวก็มาให้เลขให้หยังก็ได้มาเรื่อยๆ อยู่ บัดต่อมาแล้วบัดพ่อใหญ่ไข่เสียไปแล้วบ่เคยเห็นลาวมาจักเทื่อ แต่ว่ามื้อคืนเนี่ยนอนเฮือนเจ้าของเพิ่นให้ 98
เมื่อคืนนี้
จ้ะ
อีแม่นอนอยู่เฮือนอีแม่
มานอนอยู่เฮือนเมื่อคืน บ่ได้ไปเนาะ พี่น้องเขามาหลาย ได้เท่านั้นแล้ว ได้ 98 นะ
98
จ้ะ
พี่น้องมาหา หมายความว่าแม่ฝันจักหน่อยบ่คือจังได
หือ มีคนมาซิมบอก
ฮะ
98 นี่ 98 95
ยายก็ฝันแม่นอยู่เด้อ เลขมันก็มีบนมีล่างเด้เนาะ
โอ้
ได้สองโตเท่านั้นแล้ว
งวดนี้
แม่น
ได้ 98 บ่แม่
จ้ะ
ป๊าด คือดีถ้าได้ตัวเดียวก็ดีกว่าหลายตัวเด้เนาะ
เนาะ หลายตัวเดียวเด้
ว่าสิบอกให้หมอนี่ซื้ออยู่ ข่อยบ่มีเงินงวดนี้ ให้ซื้อ 9889 แล้วบอกสองโตเท่านั้น
เอ้ย คันแม่น ค่ะแม่ ข่อยมีเงินบ่คือว่าหั่นได้อยู่
ตอนที่ก่อนหน้านี้แม่กับฝันนี่เคยได้จากเลขฝันบ่แม่
ก็ได้ตัวเนาะ วางเทื่อ 50 เนี่ยเนาะ ฝันไปสาปลาสี่คู่ก็ได้ปลา ไปขายปลาได้ 50 ข่อยได้อยู่
ฝันแม่นอยู่ได้
หากซื้อเขาให้ครึ่งหนึ่งเนาะ ตอนนั้น
แม่ก็มักโชคคือกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มักเสี่ยงคือกันแม่นบ่
มานอนเฮือนฮะก็เมื่อคืนนี้แล้วก็อันบอกว่า 98 นะ
โอ้ มีคนมาซ้ำใส่หูเลยบ่
ก็ว่าซ้ำนั่นปู่บ่ได้บอกเจ้าบ่ ลาวว่าจังซี่ ข่อยสิบอกเจ้าเด้อ 98 ลาวว่า ก็เว้าคือแนวนางกับแม่นี่แล้ว โอ้ เลยยายก็จื่อไว้ว่าสิมาบอกให้ลูกนี่ซื้อ ก็ 9889
ค่ะ จ้า อ่ะ พี่น้องค่ะ ก็เป็นแนวทางของแม่เนาะ เนี่ย FC มาใหม่ถามว่า ถามแม่หน่อยว่า แม่พูดว่าอะไรนะ เป็นฝันหรือว่าซ้ำ ซ้ำแปลว่าหยัง
มีคนซิมใส่หู คือจังฝันกับบ่ฝัน คือจังนอนอยู่นี่ บ่ทันได้นอนหลับ มาบอกว่า
ค่ะ
อันบอกนั่นเลขนั่น 98 เด้อ ลาวว่าจังซี่ ก็คือคนมาเว้าก็บ่หาไผก็บ่เห็น ยายนอนผู้เดียว ก็เท่านั้นละ
คือแม่นี่แม่เพิ่นจะอยู่คนเดียว ซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็เสียไปโดนแล้วเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะ
คือเสียไปโดนแล้วพี่น้อง แล้วบัดนี้คุณแม่เพิ่นก็ปกติไปเฝ้าผู้ป่วยมาบ่แม่
เขาคนป่วยว่านอนทุกคืนทุกคืน ฮะก็ได้นอนเฮือนเจ้าของเมื่อคืนนี่
เพิ่งมานอนเมื่อคืนนี่
จ้ะ
แล้วก็มีคนมาเว้าใส่หูคุณแม่
จ้ะ จ้ะ
ว่าตัวนี้ละ
จ้ะ
เพิ่นเว้าดังบ่แม่
ก็คือสิเฮาซิมกันนี่แหละว่า 98 ลาวว่าจังซี่
เว้าชัดๆ เลยบ่ ป๊าด พี่น้อง ตัวเดียว
จักให้ซื้อตัวใดยายว่ามื้อนี้วันที่ 25 นึงจนได้ตอบกันจังซี่กับอันผู้ซิมใส่
อ๋อ
25 บ่
มื้อนี้ 25 ค่ะ
ข้อยบ่จักฮอดวันที่
ว่าสิให้เขาซื้อเลขลาวเบิ่งกับห้องนั้น
อันเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อตัวนี้บ่แม่
ให้ซื้อ ให้บอกตัวนี้ว่า 98 ว่าจังซี่ล่ะ
ตัวเดียวอันนี้
อ่ะ
บอกเท่านี้
อ่ะ
บัดนี้เลขหยังล่ะบัดนี้
ซื้อ 98 กับ 88 เท่านั้นเนาะ คันอยากซื้อก็ได้เท่านั้น
อ๋อ
อายุลาวก็ 81 เนาะ ผู้ลาวมาบอกนั่นผู้ลาวตายนั่น
บ่
ก็สิแม่นพ่อเขาหมู่นี้ละสิซิมใส่หูนั่น คือสิไผแล้ว เสียงผู้ชายซิมใส่ก็ได้ ก็บ่ทันได้นอน นอนปีนพุ้นปีนพี้อยู่
ค่ะแม่
อันปู่บ่มาบอกเจ้าบ่ล่ะว่ามา ข้อยสิบอกเองล่ะว่า 98 เด้อ ลาวก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
แสดงว่ากับผีเฮือนแม่หั่นละเนาะ
จังว่า
เจ้าเฮือนนั่นล่ะเนาะ
สิแม่นเจ้าเฮือนก็บ่จัก
เจ้าเฮือนเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ข้อยเป็นหลายคืนหลายเดือนแล้วเนาะน้อย
เจ้าบ่มาเฮือนจักเทื่อแล้วเลย
กันมาอยู่บ่ได้นอนเฮือน
บ่ได้นอนเฮือน
บ่ได้นอนเฮือน มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมากินพี้ก็ไปนอนพู้นแกงก็จังได้มา
จ้ะ
หมู่นะ เราเป็น
เขาบ่มีหมู่ เขามา เขามาฮับเอา
อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะว่าเราต้องไปเฝ้าคนป่วย
เป็นจังซั่น บ้านเฮามันดีในบ้านนอก
คุณแม่สวนอายุเท่าไหร่
70
70 เท่าไหร่
72
คนฝันอายุ 72 ส่วนคนที่ฝันถึงนี่ เป็นผู้ชายบ่
ตาไข่พ่อเขา
ใหญ่ไข่นี่ล่ะ 80
พ่อใหญ่ไข่
ใหญ่ไข่
พ่อใหญ่ไข่กับเป็นผัวอีแม่นี่ล่ะพี่น้อง
ใหญ่สวน
แสดงว่าผีผัวมาหาตัวนี้ ฮะแม่
ลาวมาบอกจังซั่นเนาะ ข้อยจำได้ ข้อยก็ยังจำบ่ลืมอยู่
ค่ะ
ว่าสิคันยายหวดอยู่ว่าใช่ลาวซื้อเลขลาวเบิ่ง คันบ่หรอกเลขลาวก็เลขไง ข้อยว่าจั่งซี้
เอา คันไผได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ เพราะว่าเลขมื้อนี้วันที่ 25 เลขลาวมันสิออกวันที่ 26 ถ้าผู้ใดเบิ่งทันในคลิปนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงตำลาวเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ของข่อยไปออกใส่เลขลาวพอดีวันที่
เนาะ
วันที่ อ๋อ วันศุกร์น่ะแหม
ก็บ่ฮู้ บ่ได้มาก่อนเนาะ
โอ้ย ก็บ่ได้มาแล้วข้อยก็
เออ จ้า
ข่อยยังบ่มีเงินซื้อ คือว่าดวงบ่มี
ช่วงนี้บ่ได้ซื้อแม่นบ่ เลยบ่ถืก
จังว่าข่อยบ่ได้ซื้อเลขซองสองงวด เพิ่นมาให้ข่อยสิลองซื้องวดนี้ล่ะ จังว่าพี่น้องเพิ่นถืกอยู่
ค่ะ
เลขซองมาเท่าไหร่
โอ้ย เพิ่นเอาให้
เลขซอง มีคนเอามาให้ลาว
บังเอิญ เพิ่นให้บังเอิญ
มีคนเอามาให้ลาว 247 อีแม่
เข้ากับเลขข่อยจะซื้อเบิ่งนี่จะทุ่ม
เออ ก็สิซื้อนำ ก็สิทุ่มอยู่ดอก เฮาก็สิทุ่มเลขเฮาคือกัน
หาเทื่อได้ซื้อกินซื้อยากเนาะ
เอาเทื่อหมานเนาะแม่เนาะ
เทื่อหมาน
ซื้อเบิ่งนั่นตั๊ว ผู้นอนอยู่ไสไผสิมาซิมเนาะ
เออ
ซิมก็ซิมอยู่หัวตู้อยู่เทิงหัวข่อยนั่น
อยู่หัวบ่อนอนเจ้า
แม่น
ว่ามาซิมใส่หู
ผัวผี ผีผัว <laughs> ผีผัวมาหา
แล้วคืนฮอดแล้ว
ไปนอนเฮือนหลังนั่นก็ลาวแล้วฝันไปสระปลากับลาวสี่คู่ข่อยก็ตี
เอ้า
450 ข่อยก็ถืก
อันที่ว่าฝันหาก่อนนี่กับผีผัวนี่บ่มาหา
แม่น
เอาแล้วเด้อบาดนี้ ลาวมาบอกหลายรอบแล้วตัวนี้แม่
ยายก็นอนแล้วก็มาเรื่อยๆ เด้อล่ะ จักเป็นจักเพิ่นมาซิมมาซิมก็ลาวนั่นล่ะ ข่อยมานอนเฮือนเมื่อคืนนี่
โอ้ ลาวก็สิ โอ้ย สงสัยสิฮู้ว่าเจ๊ตังสิมา
ก็ลูกสาวใหญ่อยู่ ข่อยบอกให้ซื้อเลขลาว ข่อยบอกลาวนั่น
บ่
ข่อยก็บังเอิญอยู่ซื่อๆ ได้งวดนี่ ข่อยก็ว่าสิไถเสื้อเฮ็ดรถไฟนอมา ค่ะ จังได๋ก็เจ๊ตังคักๆ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งดอก แต่ว่าก็เจ๊ตังคักๆ
จำรถได้
ข่อยเอายินเสียงรถอยู่ คือรถจังซี่ คือข่อยเอายิน
บ่มีรถไฟ คันมาจอดจังซี่มีแต่รถเจ๊ผู้เดียว
เอาพี่น้องก็เป็น มันจะเป็นไอ้ความฝันของแม่สวนนะคะ แม่สวนนี่จะเป็นคนมีเซนส์นะคะ แล้วก็มีสื่อมีจิตสัมผัสเนาะ ก็คือแม่ไปขออยู่ต้นตะเคียนตะหยังแม่ก็สิสื่อสัมผัสได้ อันนี้ก็ย้ำนะคะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ถ้าไผบ่ฮู้ หรือว่าไผบ่อยู่ในจุดนี้ เพิ่นก็จะบ่เข้าใจ แต่ว่าแม่สวนนี่เคยเล่าให้เจ๊ตังฟังอยู่ในลักษณะว่า เออ อยู่ดีๆ เพิ่นก็ได้ยินคนเว้า จะคือเลขนี่ล่ะ เว้ากันนี่มันบ่แม่นว่าฝัน แต่ว่าจะคือเว้ากันจะเห็นนี่เนาะแม่เนาะ
บ่ได้นอนเด้ ลาวเว้าเป็นโต ลาวซิมออกมา
นั่น เห็นบ่ล่ะ
เจ้าปู่บอกเจ้าบ่ ลาวว่าบ่
ค่ะ
มาข่อยสิบอก คันปู่บ่บอก ลาวว่า
อันนี้ไม่ใช่ฝัน
เอาเพิ่นผู้ลาวเสียแล้วก็มักเลขเด้
ลาวหดบอก
พ่อน่ะ
ชื่อว่าจังได๋ก็แม่ อี
พ่อใหญ่ไข่
พ่อใหญ่ไข่ เพิ่นก็มักคือกัน
โอ้ย ซื้อเลขเอาสักไป
เอาซื้อเลขเอาแต่ตายเป็นละ
บ่
ข่อยยังว่าอธิษฐานบอกว่าบอก
ลาวว่าจะได้ซื้อเลขกูบ่ไข้บ่หนาว
โอ้ คันว่า คันได้ซื้อเลขนี่ มีแฮงโลดติ
มีแฮง ลาวว่าผู้ลาวเสียพ่อใหญ่พ่อข่อย ลาวมักซื้อเลข
แสดงว่าลาวเป็นคนมักม่วนสนุกสนานเฮฮาร่าเริงเด้นี่
เออ มักเด้
เนาะ
คนเกณฑ์ลาวเสียเด้อพ่อข่อย
มานี่นั่น
เออ คนดับมือข่อยนี่แหละ
แสดงว่างวดนี้อีแม่เพิ่งฝันเทื่อเดียวนี่แม่น โอ้ บ่แม่นฝัน <laughs> เพิ่งไอ้
ลาวมาหา
เพิ่นมาซิมมาบอกเทื่อเดียวอันนี้แม่นบ่แม่
แล้วว่าเห็นข่อยนอนเฮือนเนาะ หาก็นอนเมื่อคืนนี่มานอนเฮือนเป็นตนเป็นโต
ว่าแต่เนาะ แม่นหมู่เฮาก็สิถามหา
ก็บอกอยู่สิไปไสก็ได้ ไปเบิ่งคนป่วยกันเด้อ เจ้าเฝ้าเฮือนถ่าอยู่นี่ มื้อใดมื้อหนึ่งข่อยสิได้นอนอยู่ดอกจังว่า
โอ้ แสดงว่า <laughs> แม่ก็บอกเพิ่นอยู่
บอกดิ ไปไสก็ได้
เพิ่นนี่ปานฮู้ว่าแอดมินสิมาหาเนาะ เนาะ เนาะ อันพี่น้อยเนาะ
แม่นโตเนาะ
เอ้า ก็ปกติแล้วว่าลาวก็บ่ได้เลขนะ อยู่ดีๆ ลาวก็บอกว่า เออ เพิ่นมาหามาซิมใส่หูแหม บ่แม่นฝันพี่น้อง แต่ถือว่าเพิ่นมาเป็นโตเป็นๆ เลยเด้นี่
เป็นโตเลยแล้วข่อยก็บ่ทันได้หลับเนาะ
เห็น
ประมาณ 3 ทุ่ม
เห็นเป็นโตบ่แม่
เฮ้อ อันยินแต่เสียง
แต่ว่าบ่ได้หลับแน่นอน
บ่
จะได้ก็บ่ได้หลับ
บ่
แม่นบ่แม่
ได้นอนฟังกับแก่โตมานำพร้อมกันกับลาวนั่น ฮ้องกับแก่สองบาด เห็นเหลียวเห็นข่อยเซาเลย เซาแล้วก็ลงมาบอกเลขนี่
กับแก่ก็ฮ้องพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
คนเว้านั่น เสียงคน
กับแก่มันฮ้องสองเทื่อแล้วก็
กับแก่ฮ้องสองเทื่อ ข่อยเลยฟังไปกับแก่ตัวนั้นเลย มิดลาวออกมาบอกข่อยอันผู้ชายนั่น
อ๋อ ตอนแรกนี่ตุ๊กแกร้อง
ฮ้องสองเทื่อ
สองเทื่อ
บ่ฮ้องไปไกล ฮ้องสองเทื่อ เห็นเหลียวเห็นข่อยโลดเซา บัดนี้มาบอกซิมว่าจังหัวเลขสิออก 98 เด้อลาวว่า
โอ้ แสดงว่ากับแก่นี่มาปลุกเจ้า
แม่น
พอมาปลุกเจ้าปุ๊บ แล้วบัดนี้ก็เว้าเลขให้เจ้าฟังเลย ตัวใดก็เพิ่นบอก
98
98
อายุลาว 81 เนาะหน่อย
81 แล้วก็ 98 ตุ๊กแกร้องสองครั้ง มันตัวใดเนาะบาดนี่
ก็เอาแล้ว เอาแต่ 98 นี่แหละ
บ่
เอา 98 กับ 81 เนี่ย อายุลาวนี่เท่านั้น
สามตัวบ่มีบ่แม่
บ่ แล้วให้เท่านั้น
เอาตัวเลขเพิ่นให้เท่านั้น เพิ่นซิมเท่านั้นเนาะแม่เนาะ เอาก็แล้วแต่ที่เหลือ
จักว่าเจ้าสิมาแล้วบอกก็บ่จักว่าเนาะ
เอาเนาะ
เพราะว่าแม่สวนบ่อยู่
คันหนูมาหนูต้องมาถามเลขอย่างเดียวโลดนะ เราแสดงว่าเราฮู้เด้นี่เนาะ
ข่อยมีเบอร์โทรศัพท์ยายอยู่ดอก ยามข่อยจะโทร
โทรหาเจ๊ตังแหน่ ฝันดีก็ได้ค่ะ
โทรศัพท์ฮ้าง บ่มีโทรศัพท์ใช้
บ่ บ่เป็นหยังดอก เจ๊ตังสิมาหาดอก แม่สวนนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 เมษาเนาะแม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขความฝัน เลขหยังแม่ 98
98
อายุเพิ่นเท่าไหร่
81
81 เนาะ แม่สวนอายุเท่าไหร่
72
บ่ เอ้า ก็เขียนหลายโตแท้ เขียนซื่อๆ ได้พี่น้อง แต่ว่าให้เอฟซีเอาเฉพาะอัน 98 นี่ล่ะ แต่ว่าเขียนให้เบิ่งซื่อๆ เนาะแม่ อ่ะ แม่โชว์ให้เอฟซีเบิ่งเลยจ้ะ แม่นอยู่บ่ เบิ่งกันดู
โอ้ ต่างเลยวะ นี่เนาะ
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง เอานี่ อ่ะ เอาจังสิ เอาจับเลยนั่นล่ะ แม่เพิ่นสายตาบ่ค่อยดีพี่น้อง บ่ค่อยเห็นชัดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ของแม่สวนนะคะ ตัวนี้เด้อ เอาแม่เล่าสู่เอฟซีฟังใหม่ก็ดู ว่าจะไดเกาะ
เพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอก
ว่าบอกว่าให้เอา 98
เพิ่นมาว่าจังใด
เจ้า เพิ่นบอกว่าปู่เอาให้เจ้าละบ่เลข เพิ่นน่ะ บ่ ปู่บ่ทันให้มา ข้อยสิให้จังใด ให้ 98 ลาวอะ ซื้อ 98 นี่เด้อ ลาวก็ว่าติ
เพิ่นว่าจังซี่
จ้ะ
ตอนแรกนั่นตุ๊กแกร้อง
ตุ๊กแกฮ้องสองเทื่อ แก้ แก้ฮ้อง แล้วบัดนั้นเซาลงมาอยู่ในหัวตู้
ค่ะ
มาบอกคนนี่ล่ะ บอกเสียงคน ข้อยก็จำได้
คนน่ะตายไปแล้ว
ไปแล้ว ลาวไป
แต่ว่ามาเว้ากับเฮาเป็นโตเลย
จ้ะ
แล้วแม่ก็บ่ได้หลับพร้อม
บ่ได้หลับ บ่ได้กินหยัง บ่ได้เมาหยัง นอนก็ปูบ่อนนอนก็
ค่ะ
ก็เพิ่นก็ให้แต่ 98 ก็เท่านั้นก็เซาเลย มื้อเช้าก็ยังจำได้ว่าสิมาบอกให้ลูกซื้อเลขลาวเด้
แสดงว่าคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ เลขลาวสิออกวันที่ 26 เอาไปเสี่ยงตัวเลขแนวทางตำลาวได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
คือมื้ออื่นพุ่นละเลขลาว
เลขลาวมื้ออื่น เอฟซีเบิ่งทันอยู่ดอก
จ้ะ
ค่ะ อ่ะแม่
มาส่งน้ำกัน
อ่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆ นะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
จ้ะ
ให้กับเอฟซีคุณแม่สวนนะคะ คนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชม 98 นะคะ เป็นผีผัวเนาะ ผีผัวมาเว้าให้ฟัง มาฮ้องให้ฟัง แม่นบ่แม่
จ้ะ
ตัวเลขตัวนี้ 9889 เด้อพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ส่วนอายุนะคะ ของผีผัวนี่ 81
ตาไทย 81
ของแม่สวนอายุ 71 เนาะแม่เนาะ
72 เมียน่ะ
เอา 72 หนูคือเขียน 71 อ่ะ
เอาโลดกัน
บ่
เออ เอาโลด บ่ต้อง
เนี่ย แก้ มันก็ตรงกันกับเจ้าและ 72
มันก็ตรงกับของข่อยก็ 72 ก็แค่นั้นแหละ
โอ้ยเนาะ เอา
แน่
เอา
บังเอิญบ่เจ๊เจ้าว่า
เป็นบังเอิญอีกแล้ว
ปากกาแต่ยังเขียนอยู่เนาะ
72
72 เด้อพี่น้อง
ข่อยบอกว่า 72 อายุข่อยนั่น
ติ
จ้า
หนูก็มาเขียน 71 แล้วบัดนี้
เอ้า
เอาตามนี้เด้อพี่น้อง เอาแม่ช่วยอีกรอบนึงก็ดู
โซ่ไม่เหลือเนาะ
72
สรุปอายุเป็น 72 เด้อพี่น้องย้ำเป็น
จ้า
72 ขอบคุณทุกท่าน
ของตาไข่กัน 81 ของเมียนั่น 72
โอ้
จ้า
27
ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง แอดมินกับเบอร์เบอร์นะคะท่านผู้ชม ย้ำตัวเลข 98 81 แล้วก็ 72 เป็นแนวทาง ฝากให้ FC นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังแล้วก็แม่สวน ย้ำเป็นแนวทางเท่านั้น แม่ขอบคุณหลายๆ จ้า
จ้า จ้า จ้า เอา
เขียนเบอร์เราไว้บ่
เขียนล่ะ
ใส่อันกัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ